Roithai Idea สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รอยไทยไอเดียวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับรสชาติอาหารไทยๆแต่โบราณ แต่เรามาผสมผสานกับความเป็นฝรั่งนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเมนูวันนี้จะชื่อว่าพาสต้าคั่วหอยแมลงภู่ ก่อนอื่นนะคะ เราจะนำน้ำมัน เป็นน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันพืชก็ได้ ใส่ลงไปเพื่อเวลาผัดนะคะ เส้นพาสต้าจะได้ไม่ติดกัน เราจะนำพริกหวาน ซึ่งเราสับมาแล้วใส่ลงไป ลงไปพร้อมกับพริกชี้ฟ้านะคะ นำหอยแมลงภู่เนี่ยค่ะ ลงไป คุณผู้ชมก็คั่วทุกอย่าง ให้หอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำแกงแดงนะคะ น้ำแกงรอยไทยแกงแดง วันนี้ใช้กล่องเล็กนะคะ เราจะใช้เพื่อเป็นน้ำขลุกขลิกในการทำซอสพาสต้า ใส่ลงไปปั๊บสีสวยทันทีเลยเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะรอให้น้ำแกงขลุกขลิกของเราเนี่ยเดือด ในขณะที่เริ่มปุดๆ เราจะนำสับปะรดใส่ลงไป เราก็จะเติมน้ำตาลทรายประมาณแค่หนึ่งช้อนชาให้มันมีหวานปะแล่มปะแล่มนำเกลือป่น ใส่ลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เมื่อน้ำแกงของเราเดือดพล่านเต็มที่นะคะ เราจะได้กลิ่นของสับปะรดทันที คุณผู้ชมก็นำเส้นพาสต้าที่ลวกไว้แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อพาสต้าของเรานะคะ ดูดน้ำแกงคั่วไปแล้วเนี่ย มันจะเริ่มมีความหอมมากยิ่งขึ้น คุณผู้ชมก็ไม่ต้องรอให้มันแห้งเหือดนะคะ ตักใส่ชามได้เลย แล้วก็เสิร์ฟร้อนๆเลยค่ะ ก่อนเสิร์ฟคุณผู้ชมสามารถบีบมะนาวนะคะ ทั่วๆ เพื่อความหอมอีกสักนิด แค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้พาสต้าคั่วหอยแมลงภู่แล้วละค่ะ พบกับรายการรอยไทยไอเดียได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ